และนี่ก็คือข้าวคลุกน้ำพริกตาแดง อุ้ยบอกเลยทำง่ายมากเลยอะ่ะ เคยไปซื้อตามห้างนะที่เขาขายในร้านอาหารใช่ไหม คือจานละประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ที่เราเคยซื้อนะ คือเพิ่งรู้ว่าทำเองง่ายมากแค่มีน้ำพริกเจ้าตาแดงขวดนี้เลย ก็ประมาณเนี้ยคือกินแล้วแบบอิ่มมากทำได้แบบสมาชิกทั้งบ้านกินได้หมด เราใส่ก็แตงกวาเนาะมะเขืออะไรอย่างเงี้ยหาอะไรหาอะไรเจอก็ใส่ไปแล้วก็ผักกาดเออแล้วก็มันอันนี้เป็นผักผักคอสใช่ไหมนี่ทุกคนแล้วดูดิดูดิหน้าตาคืออร่อยมาก นี่น้ำพริกก็คือสีคือแบบดูเผ็ดแล้วก็เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยการใช้น้ำพริกมาจิ้มผักเพียวๆมากินกันเลยขอคำแรกเป็นไข่ต้มแล้วก็ผักสักชิ้นหนึ่ง แปะด้วยน้ำพริกอีกก้อนหนึ่งคราวนี้ฉันจะเผ็ดฉันจะเผ็ดพ่นไฟเลยเขาดู อร่อยมาก อืมโหเพื่อนๆไปทำเถอะอร่อยจริง เผ็ด หรือจะกินแบบข้าวห่อก็ได้ นี่นะ ยิ่งกินยิ่งเผ็ดฉะนั้นแนะนำให้ใส่พริกน้อยๆเดี๋ยวน้ำพริกจะทำให้เราตุยเผ็ดจริง แต่อร่อยมาก คำต่อไปขอไม่จิ้ม <laughs> เผ็ดไม่ไหวแล้ว สุดยอดเยี่ยม